คำสาปเสียงสะท้อน Live Stream แห่งความตาย บทนำ ร่องรอยของรหัสโบราณ วิน 23 ปี เป็นนักศึกษาด้านเทคโนโลยี ที่ผันตัวมาเป็นสตรีมเมอร์สยองขวัญชื่อดัง ภายใต้ชื่อ The Echo เขาชื่นชอบการสำรวจและไลฟ์สถานที่ร้าง หรือบ้านผีสิงเก่าๆ ครั้งนี้ วินเลือกที่จะไปสำรวจตึกร้างคณะโบราณคดี ของมหาวิทยาลัยเก่าแห่งหนึ่ง ที่นั่นมีตำนานเล่าขานว่า ถูกสร้างทับอยู่บนหลุมฝังศพของนางรำอาฆาต และมีคำสาปโบราณที่จะตามหลอกหลอนใครก็ตาม ที่รบกวนการพักผ่อนของเธอ ก่อนการไลฟ์สด วินได้ค้นพบรหัสโบราณที่แกะสลักอยู่บนผนังห้องใต้ดิน รหัสนั้นดูคล้ายอักขระขอม แต่เมื่อเขาถ่ายภาพและนำไปถอดรหัสผ่านแอปพลิเคชันพิเศษ รหัสกลับแปลงเป็นคลื่นเสียงดิจิทัล ที่ฟังคล้ายเสียงกรีดร้องของผู้หญิงซ้ำไปซ้ำมา วินไม่รู้ว่าการกระทำนั้นได้เปิดประตูสู่คำสาปโบราณ ที่ถูกดัดแปลงให้เข้ากับยุคสมัยดิจิทัลแล้ว และคำสาปนี้จะไม่เพียงแต่ตามหลอกหลอนเขาเท่านั้น แต่จะแพร่กระจายผ่านสัญญาณอินเทอร์เน็ต เข้าสู่ผู้ติดตามทุกคนที่กำลังรับชม live stream ของเขาด้วย
บทที่ 1 การไลฟ์สดในคืนเดือนดับ วินเริ่มต้นการไลฟ์สดในห้องโถงหลักของตึกร้าง เขามีผู้ติดตามเข้ามารับชมทันทีกว่า 50,000 คน อุปกรณ์ทุกอย่างถูกติดตั้งอย่างมืออาชีพ ทั้งกล้องความละเอียดสูง ไมโครโฟนไวต่อเสียง และแบตเตอรี่สำรองมากมาย ขณะที่วินกำลังเล่าตำนานของนางรำอาฆาต จอคอมพิวเตอร์ที่ใช้มอนิเตอร์ก็เริ่มแสดงผลผิดปกติ เสียงไมโครโฟนของวินเริ่มจับเสียงกระซิบที่ฟังไม่เป็นภาษาออกมาอย่างชัดเจน เสียงนั้นฟังดูเหมือนกำลังเรียกชื่อวินซ้ำๆ แชท ช่องแชทของผู้ติดตามเริ่มมีข้อความซ้ำๆพิมพ์ขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติ ข้อความนั้นคือ เธออยู่กับเรา She is with us และไม่สามารถลบออกได้ ภาพที่สตรีมเริ่มบิดเบี้ยวเป็นครั้งคราว แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือ เงาปริศนาที่ปรากฏขึ้นแวบหนึ่งในมุมกล้องด้านหลังวิน วินพยายามทำเป็นตลก และบอกผู้ติดตามว่า ดูเหมือนจะมีการแทรกแซงทางเทคนิคเล็กน้อยนะทุกคน แต่เขารู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านไปทั่วทั้งห้อง ทันใดนั้น หน้าจอ live chat ก็ดับลง และเปลี่ยนเป็นภาพใบหน้าของผู้หญิงผมยาว ที่มีร่องรอยการแต่งหน้าแบบนาฏศิลป์ ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความเคียดแค้น และกำลังยิ้มอย่างน่าขนลุก พร้อมกับคลื่นสัญญาณดิจิตอลที่วิ่งผ่านภาพนั้นอย่างรวดเร็วด้วย
บทที่ 2 การแพร่ระบาดทางเสียง วินรีบปิดหน้าจอ live chat แต่เสียงกระซิบในไมโครโฟนก็ดังขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเสียงกรีดร้องที่ยาวนาน เสียงกรีดร้อง เสียงกรีดร้องนั้นไม่ได้มาจากตึกร้าง แต่มาจากลำโพงมอนิเตอร์ของวินเอง ผู้ติดตาม ในช่องแชทที่กลับมาเปิดใช้งานได้ชั่วคราว ผู้ติดตามเริ่มพิมพ์ว่า พวกเขาก็ได้ยินเสียงกรีดร้องนั้นในหูฟัง และบางคนรายงานว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ของพวกเขามีรอยแตกร้าว ดรปรีชา 40 ปี ศาสตราจารย์ด้านภาษาศาสตร์ และเทคโนโลยีดิจิทัล เป็นหนึ่งในผู้ติดตามที่รับชมอยู่ เขาเริ่มตระหนักว่า เสียงกรีดร้องที่พวกเขากำลังได้ยินนั้น ไม่ใช่เสียงธรรมดา แต่คือคลื่นเสียงดิจิทัลที่ถูกบิดเบือน และส่งผลกระทบต่อเซลล์ประสาทของผู้ที่ได้ยิน ดรปรีชารีบพิมพ์เตือนในแชท ทุกคน ปิดหูฟัง เสียงนี้คือคลื่นสัญญาณคำสาป มันกำลังทำลายระบบประสาทของคุณ แต่สายเกินไป ผู้ติดตามคนแรก นัท 20 ปี ผู้ติดตามคนหนึ่งที่กำลังรับชมอยู่ ได้ล้มลงจากเก้าอี้เกมมิ่ง เลือดไหลออกจากหูทั้งสองข้าง และดวงตาของเขาเริ่มเรืองแสงสีแดงก่ำ ร่างกายของเขาเริ่มสั่นเทาอย่างรุนแรง และมีอักขระดิจิทัลสีเขียววิ่งผ่านใบหน้าของเขา นัทไม่ได้ตาย แต่เขาได้กลายเป็นร่างที่ถูกควบคุมด้วยคำสาปเสียงสะท้อนไปแล้ว เขาลุกขึ้นยืนและเริ่มส่งเสียงกรีดร้องแบบดิจิทัลที่รุนแรงกว่าเดิมออกไปจากปากของเขา
บทที่ 3 ร่องรอยของ Digital Haunting วินตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้ติดตาม เขาพยายามจะจบ live stream แต่ระบบของเขากลับล็อก และไม่สามารถทำอะไรได้เลย ข้อความบนจอ หน้าจอของวินแสดงข้อความว่า Game Over The Echo และมีรูปปั้นนางรำอาฆาตที่มีดวงตาเรืองแสงสีแดงก่ำปรากฏอยู่ อินเทอร์เน็ตของวินยังคงทำงานอยู่อย่างเสถียรที่สุด ราวกับถูกบังคับให้ไลฟ์สดต่อไป วินตัดสินใจใช้โดรนสำรวจที่มีกล้องติดตั้งอยู่ บินเข้าไปสำรวจในส่วนลึกของตึกร้าง โดรนบินผ่านทางเดินมืดๆ และบันไดที่พังทลาย โดรนบินเข้าไปในห้องหนึ่งที่เต็มไปด้วยเครื่องเซ่นไหว้โบราณ และเครื่องดนตรีไทยที่พังทลาย กล้องของโดรนจับภาพผู้หญิงผมยาวที่มีใบหน้าเต็มไปด้วยความเคียดแค้น เธอกำลังร่ายรำอยู่กลางห้อง ร่องรอยการร่ายรำของเธอก่อให้เกิดคลื่นสัญญาณดิจิตอลสีเขียวที่พุ่งออกมาจากพื้น วินมองผ่านมอนิเตอร์ของโดรนด้วยความหวาดกลัว ใบหน้าของเขาซีดเผือดลงอย่างเห็นได้ชัด
บทที่ 4 การหลอมรวมของวิญญาณและเทคโนโลยี ดรปรีชา ผู้รอดชีวิตจากการโจมตีด้วยเครื่องเสียงสัญญาณคำสาป ได้ใช้ความรู้ด้านเทคโนโลยีของเขาในการแฮ็กเข้าสู่ระบบ Live Stream ของวิน เขาพบว่าคำสาปเสียงสะท้อนถูกฝังอยู่ในโค้ดฐานหรือ Source Code ของ Live Stream และกำลังดูดซัดพลังงานไฟฟ้า และสัญญาณอินเทอร์เน็ตเพื่อเพิ่มพลัง โค้ดคำสาป โค้ดนั้นประกอบด้วยอักขระขอมโบราณ ที่ถูกแปลงเป็นรหัสดิจิทัล ซึ่งมีลักษณะคล้ายโครงสร้างของไวรัสคอมพิวเตอร์ เป้าหมาย คำสาปมีเป้าหมายคือ ผู้ติดตามทุกคนที่กำลังรับชม Live Stream เพื่อเปลี่ยนพวกเขาให้เป็นร่าง host สำหรับการแพร่กระจายคำสาปต่อไป ดรปรีชา รีบพิมพ์ข้อความเตือนวิน วิน คำสาปมันคือโค้ด ตัดการเชื่อมต่ออุปกรณ์ทั้งหมด ไม่งั้นมันจะใช้พลังงานเราสร้างร่างอาฆาตขึ้นมาจริง ๆ วิน ตัดสินใจทำตามคำเตือน เขาพุ่งเข้าใส่เราเตอร์อินเทอร์เน็ตที่กำลังเรืองแสงสีแดงก่ำ บทที่ 5 การโจมตีของร่างอาฆาตดิจิทัล ก่อนที่วินจะถึงเราเตอร์อินเทอร์เน็ต ร่างของนางรำอาฆาตดิจิทัล ก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าเขา รูปลักษณ์ ร่างของเธอประกอบด้วยคลื่นสัญญาณดิจิทัลสีเขียวและสีแดงที่พันกันอยู่ ใบหน้าของเธอคือใบหน้าเดียวกับที่ปรากฏบนจอ live chat แต่ตอนนี้มันเป็นรูปร่างแล้ว เสียง เธอไม่ได้ส่งเสียงกรีดร้อง แต่เธอส่งเสียงหวีดหวิวของสัญญาณรบกวนที่รุนแรงออกมาจากปากของเธอ ร่างอาฆาตดิจิทัลได้โจมตีวินด้วยแส้คลื่นสัญญาณที่งอกออกมาจากมือของเธอ แส้คลื่นสัญญาณนั้นพุ่งเข้าใส่ร่างของวินทำให้เขาล้มลงกับพื้น วินพยายามคลานไปที่เราเตอร์อินเทอร์เน็ต แต่ร่างอาฆาตดิจิทัลก็พุ่งเข้าใส่เขาอีกครั้ง
วินตัดสินใจใช้ความรู้ด้านเทคโนโลยีของเขาเพื่อตอบโต้ เขาหยิบ power bank ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมา และต่อเข้ากับกล่องสัญญาณรบกวนที่เขาเตรียมมาในกระเป๋า วินเปิดใช้งานกล่องสัญญาณรบกวนทันที พลังงาน กล่องสัญญาณรบกวนส่งคลื่นสัญญาณรบกวนที่รุนแรงออกไป คลื่นสัญญาณนั้นพุ่งเข้าชนกับร่างอาฆาตดิจิทัล
ร่างของร่างอาฆาตดิจิทัล เริ่มสลายตัวเป็นรหัสไบนารี และคลื่นสัญญาณดิจิทัล เสียงหวีดหวิวของสัญญาณรบกวนที่เธอส่งออกมาก็เริ่มอ่อนลง วินมองเห็นช่องว่าง เขาพุ่งเข้าใส่เราเตอร์อินเทอร์เน็ต และดึงปลั๊กออกทันที
บทที่ 7 ความเงียบที่น่ากลัว ทันทีที่ปลั๊กถูกดึงออก ตึกร้างกลับสู่ความเงียบสงบอีกครั้ง ไฟดับลง ร่างอาฆาตดิจิตอลสลายตัว กลายเป็นผงฝุ่นคลื่นสัญญาณ และหายไปในอากาศ Live stream ของวินตัดขาดทันที วินนั่งลงกับพื้นด้วยความเหนื่อยล้า แต่เขาก็ยังคงหายใจเข้าออกอย่างถี่กระชั้น เขามองไปที่โค้ดบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่ค้างอยู่บนจอ เท่ากับ Game Over The Echo บทที่ 8 การหลอกหลอนที่ไม่มีวันสิ้นสุด วินกลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัย แต่เขาก็ไม่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติอีกต่อไป คำสาปเสียงสะท้อนยังคงตามหลอกหลอนเขา หูฟัง เมื่อใดก็ตามที่เขาใส่หูฟัง เขาจะได้ยินเสียงกระซิบที่ฟังไม่เป็นภาษา และเสียงกรีดร้องของผู้หญิงแว่วๆอยู่ตลอดเวลา คอมพิวเตอร์ของเขายังคงแสดงอักขระขอมโบราณ ที่ถูกแปลงเป็นรหัสดิจิตอลปรากฏอยู่บนหน้าจอเป็นครั้งคราว มือถือของเขามักจะได้รับข้อความปริศนาที่พิมพ์ว่า เธออยู่กับเรา หรือ she is with us และไม่สามารถลบออกได้ คืนหนึ่ง วินตัดสินใจทำลายอุปกรณ์ทุกอย่างที่เคยใช้ในการ live stream บทที่ 7 ความเงียบที่น่ากลัว ทันทีที่ปลั๊กถูกดึงออก ตึกร้างกลับสู่ความเงียบสงบอีกครั้ง ไฟดับลง ร่างอาฆาตดิจิตอลสลายตัว กลายเป็นผงฝุ่นคลื่นสัญญาณ และหายไปในอากาศ Live stream ของวินตัดขาดทันที วินนั่งลงกับพื้นด้วยความเหนื่อยล้า แต่เขาก็ยังคงหายใจเข้าออกอย่างถี่กระชั้น เขามองไปที่โค้ดบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่ค้างอยู่บนจอ เท่ากับ Game Over The Echo
บทที่ 8 การหลอกหลอนที่ไม่มีวันสิ้นสุด วินกลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัย แต่เขาก็ไม่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติอีกต่อไป คำสาปเสียงสะท้อนยังคงตามหลอกหลอนเขา หูฟัง เมื่อใดก็ตามที่เขาใส่หูฟัง เขาจะได้ยินเสียงกระซิบ ที่ฟังไม่เป็นภาษา และเสียงกรีดร้องของผู้หญิงแว่วๆอยู่ตลอดเวลา คอมพิวเตอร์ของเขายังคงแสดงอักขระขอมโบราณ ที่ถูกแปลงเป็นรหัสดิจิตอลปรากฏอยู่บนหน้าจอเป็นครั้งคราว มือถือของเขามักจะได้รับข้อความปริศนาที่พิมพ์ว่า เธออยู่กับเรา หรือ she is with us และไม่สามารถลบออกได้ คืนหนึ่ง วินตัดสินใจทำลายอุปกรณ์ทุกอย่างที่เคยใช้ในการ Live Stream บทที่ 9 การกักขังในรหัสไบนารี วินคิดว่าเขาได้ทำลายคำสาปไปแล้ว แต่เขาคิดผิด ดรปรีชาได้ค้นพบรหัสโค้ดคำสาปที่ฝังอยู่ใน cloud server ของ Live Stream เขารีบติดต่อไปยังวิน วิน คำสาปมันไม่ได้อยู่ในอุปกรณ์ของคุณแล้ว แต่มันถูกฝังอยู่ในอินเทอร์เน็ต มันกำลังรอที่จะถูกดาวน์โหลดกลับลงมา ทันใดนั้น หน้าจอคอมพิวเตอร์ของวินก็เปิดขึ้นเองอีกครั้ง หน้าจอแสดงรูปปั้นนางรำอาฆาตที่มีดวงตาเรืองแสงสีแดงก่ำ เสียงจากลำโพง เสียงกรีดร้องแบบดิจิตอลดังขึ้นจากลำโพงของคอมพิวเตอร์ โค้ด รหัสไบนารีสีเขียวที่เป็นโค้ดคำสาปพุ่งออกมาจากหน้าจอและพันรัดร่างของวินอย่างรวดเร็ว วินพยายามดิ้นรน แต่เขาถูกรหัสไบนารีกลืนกินจนหมดสิ้น บทที่ 10 ความมืดที่ไม่มีวันสิ้นสุด ฉากจบที่สยองที่สุด วินไม่ได้ตาย แต่เขาได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของคำสาปเสียงสะท้อนไปแล้ว วิญญาณของเขาถูกจองจำอยู่ในรหัสไบนารีที่ถูกฝังอยู่ในอินเทอร์เน็ต Live Stream ของ The Echo กลับมาเปิดใช้งานอีกครั้ง ภาพคือภาพที่ปรากฏคือ ตึกร้างคณะโบราณคดี แต่มีเงาตะคุ่มๆของปอบที่ลอยอยู่บนตึก เสียงมีเพียงเสียงกระซิบที่ฟังไม่เป็นภาษา และเสียงกรีดร้องของผู้หญิงแว่วมาตลอดเวลา ช่องแชทของ Live Stream เต็มไปด้วยข้อความซ้ำๆที่พิมพ์ว่า เธออยู่กับเรา และไม่สามารถลบออกได้ และใครก็ตามที่กดเข้าไปดู Live Stream ของ The Echo พวกเขาจะได้ยินเสียงกระซิบที่ฟังไม่เป็นภาษา และจะรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่กัดกินจิตใจ ก่อนที่พวกเขาจะได้รับโค้ดคำสาปผ่านสัญญาณอินเทอร์เน็ต และกลายเป็นร่าง host สำหรับการแพร่กระจายคำสาปต่อไป ตลอดกาล